นี่เป็นช่องพากย์มังงะน้องใหม่ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอฝากช่องไว้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากเลยครับ งั้น ไม่คิดว่าลู่เซียวหยวนจะแข็งแกร่งขึ้นมากขนาดนี้ ในเวลาอันสั้นนะ น่าชื่นชม แล้วเราจะทำยังไงดีขอรับ ทำไมเราไม่หาเหตุผลสักข้อและขับไล่พวกเขาให้ออกไป ไม่ ให้พวกเขาเข้ามา เพราะอาจารย์อยากจะเห็นหน้าคนจากสำนักพวกนี้แหละนะ เจ้าพวกซื่อใจคด นี่น่ะเหรอลัทธิมารอันดับหนึ่งใต้สวรรค์ก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ เทียบกับห้องโถงหลักของตำหนักหยวนหยางก็เป็นแค่รังสุนัขแหละนะ แต่พวกเขายังคิดว่าแข็งแกร่งกว่าเราอีกเหรอ ก็แค่พวกอวดดีเท่านั้นแหละ ฮะ คนคนนั้นคือหลิงเทียนงั้นเหรอ ไม่ใช่ข้อมูลบอกว่าเขาดูชราภาพและคล้ายกับคนที่กำลังจะสิ้นอายุขัยหรอกเหรอ แต่จากพลังวิญญาณที่สัมผัสได้เป็นแค่ขุนพลธรรมดาผู้หนึ่งเท่านั้นเองนี่ ปีศาจนี่เขาจะตั้งใจอำพรางความสามารถไว้เป็นแน่ อาจารย์พวกเขามาแล้วค่ะ ฮะ มาแล้วงั้น เจ้าบ้านั่นจะได้ท่าเกินไปหน่อยแล้ว อาจารย์โปรดอนุญาตให้ข้าสั่งสอนเขา เอ้ยหยุดเลย ลู่สินหยวนจากตำหนักหยวนหยางคำนับผู้นำลัทธิหลิง ฮะ เอาละ เชิญนั่งได้ ได้เวลานั่งแล้ว <laughs> นั่งเลยสิ อีนั่นมันบ้าบอสิ้นดี ผู้นำลัทธิหลิง เมื่อท่านไม่คิดจะต้อนรับแขกเช่นนั้น ก็ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันหลีอินเทียน จากสำนักสางอินได้ตายในมือท่านใช่หรือไม่ หากว่าใช่ล่ะ ผู้นำลัทธิทำไมท่านถึงฆ่าเขาล่ะ ยี่หลูสิ้นหยวนรักษาความเป็นมารยาทด้วย กล้าได้ยังไงถึงได้เสียมารยาทต่ออาจารย์ข้านะ ข้ากำลังพูดอยู่ แต่เจ้าสั่งข้างั้นเหรอ เจ้าหนู เรียกใครว่าเจ้าหนูกัน ฮะ สิงซิวหลบไป ชิข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อนเพื่อให้แก่หน้าอาจารย์ข้าเลยนะ ลู่เซียวหยวนข้าขอถามเจ้า เจ้าถามคำถามนี้ไปให้ใครกัน ขอตอบตามตรง ข้ากำลังถามคำถามนี้ให้แทนสำนักของข้า และตัวข้าเอง ข้าขอถามเพื่อคลายกังวลให้แก่ศิษย์ที่ตำหนักหยวนหยางนะ <laughs> ส่วนกับเป็นอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นงานหรือชีวิตส่วนตัวเราก็พร้อมจะรับใช้สมาคมผู้ฝึกยุทธหากพวกเขาลงมือความขัดแย้งระหว่างสองลัทธิจะเกิดขึ้น และหมายความว่าตำหนักหยวนหยางจะเข้ามาเกี่ยวข้องทันที เมื่อถึงตอนนั้นมันจะไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างภูมิภาคเล็กๆอีกต่อไป แต่มันจะเป็นการต่อสู้ขนาดใหญ่ของแคว้นหลากเผ่าพันธุ์แล้วนะ แต่ถ้าหากพวกเขาบอกว่าไม่ได้ลงมือมันจะไม่จบแค่ความอับอายของเทือกเขารกร้างแต่มันคือความอับอายของบรรพบุรุษลัทธิมารและก็หลักการเหนือใต้หล้าของลัทธิเซี่ยนหมิง อี ฮะขอดูหน่อยสิว่าเจ้าจะเลือกพูดเช่นไร <laughs> นี่เจ้ากำลังขู่ข้าคนนี้งั้น ลู่ซินหยวน ฮะ อะอัศนีงั้นเหรอตะกี้ฟ้ายังโปร่งอยู่เลยได้ยังไงกัน เจ้าบ้านี่เพียงแค่เหวี่ยงหมัดก็ถึงกับเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเลยเลย การเปลี่ยนแปลงปฐพีรุนแรงขนาดนี้เชียวการเปลี่ยนแปลงปฐพีทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเมื่อใช้ผลคงอยู่1 ชั่วโมง ดีนะที่ข้าเลือกซื้อแบบจำลองมา อย่าบอกนะว่าเจ้านี่คิดจะลงมือจริงๆนะ ไม่กลัวว่าจะต้องสู้กับสำนักต่างๆเลยงั้นเหรอ อาจารย์เราควรทำเช่นไรดีแกล้งโง่ เฮ้ยเจ้าบ้านี่ข้าคาดการอะไรมันไม่ได้เลย ลู่ซิงหยวนเมื่อเจ้าเดินทางไกลมาถึงที่นี่ ข้าจะมอบโอกาสที่จะทวงคืนความเป็นธรรมให้กับเจ้า ลงมือเสีย อะฮะ อะไรกันนี่ และมันก็ยังปกปิดพลังวิญญาณได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย บอกไม่ได้เลยว่าอยู่ขอบเขตขั้นใดแล้ว หากข้าลงมือไปแล้วก็ ฮะ <laughs> อะไรกันอยู่ๆเจ้าก็กลัวขึ้นมาหรือไง อะฮะ ผู้นำลัทธิหลิงข้ามาที่นี่ต้องการพูดคุยเท่านั้น มิจำเป็นถึงกลับโจมตีกันหรอก นอกจากนั้นตั้งแต่ก่อตั้งลัทธิเราสอง ก็ยังไม่เคยมีความขัดแย้งซึ่งกันและกัน หากไม่ใช่เพราะผู้นำลัทธิข้าหลีอินเทียนสำนักหยวนหยางเราย่อมไม่ยุ่งเรื่องของท่านอีกแน่นอน พูดเหลวไหลอะไรกันนะ เมื่อไม่กล้า สู้กับอาจารย์เช่นนั้นก็มาสู้กับข้าสิ อะไรกันนะขนาดนี้ก็ยังไม่กล้างั้นนะ เฮ้ย ชั่วช้าเอ้ยโดนพลิกกระดานกลับเช่นนี้ บ้าชะมัดหากข้าเป็นคนเริ่มก่อนแล้วก็เช่นนั้นก็จะกลายเป็นสำนักหยวนหยางที่เป็นผู้ใช้อำนาจเอาเปรียบนะสิแม้สำนักธรรมะในโลกฝึกยุทธจะไม่นินทาแต่ก็ยังมีความคิดเห็นส่วนบุคคลที่จะเกิดขึ้น ไม่มีทางที่สำนักมารจะอยู่เฉย ลู่ซิวหยวนข้าได้ให้โอกาสกับเจ้าแต่เมื่อเจ้าไม่คิดจะลงมือแล้วก็ กลับไปซะ อะ ผู้นำลัทธิข้าอยากถามเป็นอย่างสุดท้ายทำไมท่านถึงฆ่าหลี่อินเทียน แม่มดในแดนตะวันตกเป็นพวกต่างถิ่น กว่าพันปีที่ผ่านมาพวกมันสังหารคนของข้าสงครามและการพักรบเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ร่วมลงมือกับเผ่าต่างถิ่นในตะวันตกจงโจต้องถูกโจมตีกี่หนก็ไม่แน่ชัด หมู่บ้านมากเท่าไหร่แล้วที่ต้องถูกทำลายทหารและผู้บัญชาการเท่าไหร่ที่ต้องตายไป ให้กับพวกต่างถิ่นเหล่านั้น ข้าหลงเทียนจะฆ่าพวกมันทุกคน และจะฆ่าไม่ให้เหลือซาก ไอ้เจ้าบ้านี่มันรู้ตัวตนของลี่อินเทียนได้ยังไงกันเนี่ย หนึ่งในคนต่างถิ่นจากแดนตะวันตกเข้ามาควบคุมหนึ่งในสำนักธรรมะแห่งภูมิภาคจงโจ พวกมันไม่เพียงวางแผนเล่นงานเราจากเงามืดแต่คิดจะรวมกลุ่มยึดอำนาจและต้อนพวกเราให้จนมุมแม้แต่ทำลายสำนักที่ไม่เชื่อฟังพวกมัน พวกมันจะต้องถูกลงทัณฑ์จากการกระทำที่ชั่วช้า และเจ้ามีอะไรจะพูดอีกไหมล่ะ ที่แท้เขาก็เป็นคนต่างถิ่นตลอดหลายปีมานี่ข้าไม่เคยรู้เลย โชคดีที่ผู้นำลัทธิลงมือถึงได้ลดคนต่างถิ่นในจงโจลงไปได้หนึ่งคนฮะเปลี่ยนข้างไวจังแฮะ เดาว่าข่าวนี้คงจะเป็นความจริงสินะ ในเมื่อข้าได้พูดคุยกับผู้นำลัทธิหลิงแล้ววันนี้ข้าจะขอกลับไปรายงานเรื่องให้กับเจ้าตำหนักรับทราบ รบกวนท่านแล้วพวกเราขอตัวลา อาจารย์พวกเราจะถอยกลับเช่นนี้เหรอดังนั้นหลิวอินเทียนก็เป็นคนต่างถิ่นงั้นเหรอ เฮ้ยตอนนี้นะยังไม่ใช่เวลาจะมาพูดเรื่องนั้น กลับไปกันก่อนเถอะ ฮะ <laughs> ผู้นำลัทธิหลิงนี่มันหมายความว่ายังไง หมายความว่าไงเหรอยังต้องให้ข้าอธิบายอีกเหรอ อย่าบอกนะว่าเจ้าคิดจะตัดความสัมพันธ์กับตำหนักหยวนหยางนะรู้หรือไม่ว่าทำเช่นนี้หมายความว่าต้องการเป็นศัตรูกับพวกเรานะ <laughs> จัดการ เพลงกระบี่ วิญญาณสวรรค์ มีสุภาษิตที่บอกว่าจงเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง และจดจำสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ ประตูแห่งลัทธิเซียนหมิงไม่ใช่ประตูที่จะเข้าออกได้ตามใจชอบ <laughs> หรือเจ้าจะทิ้งใครตามใจชอบก็ได้ ปล่อยให้ข้าจัดการกับเขาท่านอาจารย์ มวลดอกไม้พิพากษา ฮะกระบี่ของข้าไม่สามารถทะลุผ่านมันได้งั้นเหรอ ใช้วิชาของพี่ใหญ่ช่างทรงพลัง นี่คือทั้งหมดที่ตำนานปีศาจกระบี่พเนจรแสดงให้เห็นแล้วงั้นเหรอ ช่างน่าผิดหวังซะจริงเลยนะ ฉันเป็นคนที่ยโสโอหังเช่นนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นวิชากระบี่ที่แท้จริงว่าเป็นเช่นไร เอาล่ะมาเริ่มกันเลย หมู่มวลกระบี่ดอกพีช และนี่ก็คือสำหรับงานศพของเจ้า เป็นจำนวนที่น่าตกใจจริงๆ ขอบเขตของเด็กเหลือขอนั่นคล้ายกับข้า แต่นางใช้อาวุธวิญญาณระดับกลางเพื่อปลดปล่อยพลังมหาศาลนั่นออกมา แกไม่มีที่ให้หนีแล้ว ตายซะเถอะ อี ฮี ฉันเป็นคนที่หัวร้อนเหลือเกินนะ แบบนี้ของชอบข้าเลยล่ะ อี ข้าจะตัดลิ้นของเจ้าทิ้งซะ <laughs> งั้นข้าจะอยู่เล่นเกมนี้กับเจ้าเอง ท่านผู้นำลัทธิหลิงข้าอยากจะแนะนำอีกครั้งนะ พวกเราลืมเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้กันไปเสียดีกว่า ดีไหมล่ะ ผู้ดูแลแห่งวังยวนอย่างที่ห้าเอ๋ย เจ้าเธอดีอย่างไรที่มาแนะนำข้านะ แม้จะเป็นอาจารย์ผู้อาวุโสแห่งหยวนหยางก็ตามเขาก็ไม่กล้าพูดต่อหน้าข้า เจ้าปีศาจต้องทำกับผู้อื่นถึงขนาดนี้เลยยังไงฮะ มาดูกันว่าเจ้าจะเก่งกาจสักแค่ไหน ขอบเขตเทพยุทธขั้นต้นงั้น จะว่านางกล้าหาญหรือบ้าบิ่นดีล่ะ ถ้าเจ้าอยากจะสู้กับอาจารย์แล้วก็ ฮะ ข้ามศพข้าไปก่อน คนที่ระดับเพียงแค่ขอบเขตราชันยุทธกล้ามาขัดขวางข้างั้นเหรอ นางโง่ ฮะ แข็งแกร่งมากอีน่ารำคาญจริง เอ๊ะอาจารย์ ฮะคนจากเสวียนหมิงก็เท่านี้เองหรือเช่นนั้นก็ให้จูเอ๋อทดสอบต่อไปก็แล้วกัน จูเอ๋อเพราะผู้นำลัทธิต้องการต่อต้านเราเจ้าควรแสดงให้พวกเขาเห็นสิ่งที่มี ให้พวกเขาได้รู้ถึงความแตกต่างระหว่างเรา ค่ะ ท่านอาจารย์ เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าหรอกนะนางเด็กเหลือขอ อี ถ้ายังไม่อยากตายแล้วก็หลีกทางไปซะ อะ เฉินเสียจะได้ลังเลเลยไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว ท่านอาจารย์ แต่ว่าขอบเขตของเราน่ะต่างกันมากนักขีดจำกัดของอาจารย์น่ะอยู่ห่างออกไปประมาณ13 เมตร จะต้องช่วยเจ้าได้อย่างแน่นอน เจ้าค่ะ ทีแรกเจ้ายังลังเลอยู่แท้ๆกลับกล้าหาญขึ้นมาเพราะถูกเกลี้ยกล่อมงั้นเหรอ ข้าจะตัดหัวเจ้าซะ ก็ลองดูสิ เอ๊ะเรารับได้งั้นเหรอ เอ๊ะเป็นไปได้ยังไงความแตกต่างของเราคือสีระดับใหญ่และสองขอบเขตเชียวนะ เอ๊ะ นี่มันไม่ถูกต้องระดับพลังในตัวนางเปลี่ยนไปงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ไม่ใช่ข้าที่แข็งแกร่งขึ้น ความแข็งแกร่งและความเร็วของนางมันอ่อนแอลง นี่เป็นพลังของอาจารย์งั้นเหรอ เนื้อหาของส่วนที่1เคล็ดวิชาเก้าฉีเหมินได้ปรากฏแล้วระดับเคล็ดวิชาเก้าฉีเหมินเลเวล0อัพเป็นเลเวล1ภารกิจรองถูกสร้างเขตแดนไร้เทียมทานตรวจสอบเล็กเกินไปเขาต้องการขยายขอบเขตอีก 2,000 เซนติเมตรภายในเวลา15 วันหากไม่สำเร็จจะมีบทลงโทษ นี่เจ้ายังมีเวลามองไปรอบๆอีกงั้นเหรอ ยี่หน่อยแน่อย่ามาดูถูกข้านะ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะเป็นไปได้ยังไง ไม่นะ เป็นไปไม่ได้นะความแตกต่างระหว่างสิงโตกับมดมันต้องเป็นอุบัติเหตุแน่ๆใช่มันต้องใช่แน่ๆอุบัติเหตุ อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ มันต้องเป็นเพราะข้ายังไม่ได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงสินะ ยี่หน่อยแน่ คราวนี้ข้าจะ ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก ไม่คิดเลยว่าความแข็งแกร่งและความเร็วของนางจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง <laughs> แต่ว่าข้าก็ยังมองเห็นการเคลื่อนไหวของนาง ทั้งหมดนี้ ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ จบมันซะเฉินเสีย เจ้าปีศาจ ฮะ แท้จริงเป็นเจ้าที่เปลี่ยนแปลงบางอย่างสินะ เฮ้ยแย่จริงที่เขาจับทางข้าได้แล้ว เฮ้ยปาล์มเจาะหัวใจ เฮ้ยหลบไม่ได้ ต้องใช้เขตแดนไร้เทียมทานเท่านั้น ฮะ ยี่ ตายซะ ขอบเขตการจำกัดโดเมนไร้เทียมทานไม่จำกัด ยิ่งฝ่ายตรงข้ามแข็งแกร่งขึ้นพลังฝ่ายวิญญาณถูกใช้ไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องได้รับการควบคุม ที่จะจำกัดคนสองคนไว้ในเวลาเดียวกัน เป็นสิ่งที่หลิงเทียนยังทำไม่ได้ในตอนนี้ โดยพื้นฐานแล้ว จากพวกเขาสองคนนี้ จะต้องมีผู้เสียสละ บางครั้งในชีวิตอาจจะโหดร้าย ความรู้สึกนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับหลิงเทียน หากรู้ตั้งแต่แรกว่าผลของการช่วยเหลือผู้อื่นนำไปสู่ความตาย เขายังจะยื่นมือออกไปอีกไหม เฮ้ยกระบี่วิญญาณสวรรค์ มวลดอกไม้พิพากษา หืม เจ้ายังอยากจะสู้ต่ออีกเหรอ <laughs> เราปราบมือกันมาเป็นหนที่10แล้วนะทำไมเราไม่ถือซะว่าเสมอกันแล้วรายงานผลเสียล่ะ ที่อย่ามาล้อเล่นกันหน่อยเลย เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ข้าเอง กระบี่วิญญาณเหล่านี้ไม่เคยแพ้ใคร ฮะตอนแรกข้าคิดว่าข้าโชคดีที่ได้หลีกเลี่ยงสงครามครั้งใหญ่จากตำหนักใครจะคิดว่าเด็กคนนี้จะสร้างปัญหากันล่ะเนี่ย ให้ตายฮะเอาข้าออกไปจากตรงนี้ที ข้าจะทำให้เจ้าได้รู้ถึงเคล็ดวิชาที่แข็งแกร่งของข้า หมื่นกระบี่ปลิดวิญญาณ นั่งหลอมรวมกระบี่ทั้งหมื่นเล่มไว้ในกระบี่เล่มเดียวงั้นนะดูเหมือนว่าเด็กคนนั้นจะวางเดิมพันไว้กับการโจมตีครั้งนี้สินะ เชิญริมรสกระบี่วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ได้เลย จบกันเท่านี้แหละนะ ยายเด็กน่ารำคาญนี่ นางไม่มีแม้สักนิดที่จะ น่ารักนั่นนะ อะ อะไรกันนะ นั่นคือกระบี่วิญญาณที่เผาผลาญพลังวิญญาณทั้งหมดของข้า แต่ว่ามัน กลับแตกออกเป็นเสี่ยงๆอย่างง่ายดาย ข้าให้โอกาสเจ้าแล้ว แต่เจ้ากลับไม่รักษามันไว้ เดาว่าผลของการต่อสู้ครั้งนี้คงเหลือแต่ข้าที่มีสิทธิ์ตัดสินแล้วล่ะนะ อะกระบี่มากมายนั้นเป็นถ้วนนั้นมันคืออะไรกันนะอีกทั้งกระบี่แต่ละเล่มยังมีคุณสมบัติที่ทำลายข้าได้เหมือนกระบี่ปลิดวิญญาณงั้นเหรอ เสียงที่คุ้นเคยนี่มัน อะ นี่มันเป็นเสียงสวดมนต์ของภาษาสันสกฤตสุทรา คำสวดนั่น เป็นไปได้ไหมบทสวดสันสกฤตกระบี่วิญญาณ มีจริงๆงั้นเหรอ ผู้บำเพ็ญตนทุกคนคงเคยได้ยินคำนี้มาก่อน มันเป็นคำกล่าวที่รู้จักกันในนามพระอาทิตย์สีทองแห่งอารามซวนกง เคยมีผู้บำเพ็ญหนุ่มรูปงามและเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์คนหนึ่ง ชายผู้นี้เอาชนะปรมาจารย์ทั้งหลายภายใต้ท้องฟ้าได้อย่างง่ายดาย แต่ผู้คนในวัดสวนกงได้วางแผนต่อต้านเขาและโยนเขาเข้าคุก ในช่วงวิกฤตนี้เด็กหนุ่มได้เรียนรู้แค่วิชากระบี่วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดจากพระคัมภีร์ที่พระสงฆ์สวดอยู่วิชานั้นคือบทสวดสันสกฤตกระบี่วิญญาณ100 ใบ ว่ากันว่าเหล่ากระบี่วิญญาณพวกนั้นราวกับกำลังเริงระบำภายใต้มนต์สวดบทนั้น และมันสะท้อนถึงลำแสงสีทองส่งประกายระยิบระยับซึ่งเพียงพอที่จะยับยั้งผู้คนไม่ให้หลับตาได้ เอาละครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป พากย์ผิดพากย์ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับบ๊ายบายฮะไว้เจอกันไปแล้วไปแล้ว